อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนายซีเจก็จะพามารับ NFT นะครับ เป็นตัว AirDrop นะครับ ก็ตอนนี้เป็นของเหรียญที่ชื่อว่า Mana นะครับ หลายคนคงรู้จักเนาะมันเป็นเหรียญที่ทำเกี่ยวกับ Metaverse นะครับ ก็ตอนนี้ Samsung เขาได้มา collab ด้วยเนาะทีนี้เขาแจกนะครับเขาแจก NFT ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ ว่าสิ่งที่เราต้องทำอ่ะมันมันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาเว็บที่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ pay dot decentraland dot org นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ connect MetaMask ของเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกรอกของผมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ หลังจากเรา connect เรียบร้อยนะครับ ให้มัน reload นิดนึง แล้วก็เราไปที่ MetaMask นะครับ ให้เราล็อกอินนะครับ อันนี้มัน network ไม่ถูกต้องนะครับ ให้เราเปลี่ยนมาเป็น mainnet นะครับ ที่มันเป็น Ethereum เนาะ อ่ะ โอเค แล้วเราก็เซ็นชื่อเข้าไปนะครับ อันดับแรกสิ่งแรกที่เขาจะให้เราทำก็คือการสร้างตัวละครเนาะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมีการแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาพาทำไปจนจนครบ อ่ะ มันก็จะโหลดนิดนึงนะครับ รอรอสักพักหนึ่ง อ่ะ มาละ ทีนี้ตอนแรกนะครับ มันจะมีตัวผู้หญิงผู้ชายให้นะครับ ก็เลือกนะครับ จะเล่นตัวไหน
Mhm.
อ่ะ หรือใครรีบนะครับ ก็ให้มัน random เลยก็ได้นะครับ
Aha.
random เอาเลยก็ได้ หรือใครอยากแต่งตัวก็แล้วแต่นะครับ
Mhm.
อ่ะ ผมเอา ผมเอาคนนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมขี้เกียจแต่งนะ ก็ ก็ใครอยากแต่งก็ลองไปแต่งแต่งดูนะครับ มันมีทั้งเสื้อ ส่วนหัว ส่วนอะไรเงี้ย ลองไปแต่งดู โอเค โอเค ตรงนี้ก็ชื่อนะครับ แล้วแต่เราจะใส่เลยครับ อ่ะ ผมเขียนว่านายชัดเจนแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ใส่อีเมลนะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ อีเมลผมเอียงว่ะ โอเค อันนี้ของใครของมันเนาะ ใส่ไปอีเมลเนาะ ไป ตรงนี้ก็ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ปุ่ม I agree มันก็จะทำงานเนาะ ตรงนี้เราก็กด I agree ไปนะครับ โอเค ภารกิจที่เราต้องทำนะครับ อันดับแรกเขาจะ เขาจะให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับปุ่มต่างๆเนาะ การใช้เครื่องมือ นะครับ กดตัว E กดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดิน นี่ มุมมองนะครับ บุคคลที่หนึ่ง บุคคลที่สามนะครับ กดตัว V นะครับ นี่กดตัว V มันก็จะแบบซูมเข้าซูมออกอะ ประมาณนี้นะครับ การเดินก็ W A S D เนาะ ไปข้างหน้า W ถอยหลัง S A W นะครับ ตามนี้ อ่า โอเค ผมจะออกจากโหมด Tutorial นะครับ อ่า หลังจากเรา ออกจากโหมดเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือ นะครับ ให้เราไปคลิกโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์เรา มุมขวาบนนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะไปก็คือเราจะไปที่ Samsung นะครับ แปดสามเจ็ด เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ เรากด Jump in เข้าไปเลย นะครับ มันจะทำการวาร์ปเข้าไปในห้องของ Samsung นะครับ โอเค ตัวละครเราเข้ามาเรียบร้อยนะครับ โอเค จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ มุมขวาล่างเนี่ยจะมีภารกิจให้เราทำนะครับ เราจะต้องเก็บไอ้เจ้าสี่อย่างนี้นะครับ โอเค เราก็วิ่งเข้าไปในตัวตึกเลยนะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมี นี่นะครับ กลางห้องนะครับ มันจะมีไอ้เจ้าตัวอันนี้อยู่ เหรียญอยู่นะครับ เหรียญสีฟ้าๆเนี่ย เอาเมาส์คลิกเลยครับ อ่า หลังจากนั้นให้เรากรอกนะครับ มันจะมีบอทโค้ดตรงนี้นะ ให้พิมพ์ตามนะครับ อ่า พิมพ์ตามแล้วกดเคลมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามุมขวาล่างผมเนี่ยสำเร็จเป็นหนึ่งอย่างละ อ่า ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ อ่ะ ส่วนต่อไปที่เราต้องไปทำนะครับ มันก็ อ่า มันแล้วแต่เลยนะครับ ว่าเราจะไปห้องไหนก่อนก็ได้ อ่ะ เอาทีนี้ผมไปห้อง มันจะมีเนี่ย เห็นไหม มันจะมีประตูสีเหลือง สีเขียว สีม่วงนะครับ ไปสีเหลืองก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาในห้องนี้นะครับ ให้วิ่งมาตรงกลางก่อน แล้วลองคลิกดูนะครับ อ่ะ เมื่อคลิกเสร็จไอ ไอสีเหลืองๆมันหายไปนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือ
Hello, and welcome to the twenty twenty-two
วิ่ง วิ่งไปรอบๆห้องนะครับเราจะเห็น
Consumer Electronics Show.
เราจะเห็นไอ้ตัวนี้อยู่
Sustainability can be part of your product experience.
อ่ะ ให้เรา ให้เราวิ่งมาเหยียบนะครับ เหยียบให้หมด เหยียบที่พื้นนะครับ มันจะมีอยู่สาม สามจุดนะครับ
By twenty twenty-five, near
อ่า เมื่อเราเหยียบครบ
zero standby power.
นะครับ กลางห้องมันจะมีเหรียญขึ้นมา
Samsung's eco-conscious technologies, solar cell remotes, open and accessible.
อ่านี่นะครับ เราก็มาคลิกเหมือนเดิม โอเค
Collaborating with Patagonia.
F J J ทู นะ ครับ ผมใส่ไป
We started a conversation with leaders from Samsung, including their sustainability team, on ways for washers to filter microplastic fibers.
อ่า เรียบร้อย โอเค ออกห้องนะครับ อันนี้คือเราเสร็จสองห้องเรียบร้อยเนาะ ก็ได้สองชิ้นมาละ ทีนี้ไปห้องต่อไปแล้วกัน ห้องต่อไปผมจะไปห้องสีเขียวต่อข้างๆนะครับ ห้องสีเขียว โอเค ห้องสีเขียวนะครับ ให้เราวิ่งลงไปเนี่ย ตรงกลางมันจะมีมังกรอยู่นะครับ ให้เราวิ่งลงไปเลย วิ่งไปเลย โอเค แล้วเราก็โดดเข้าไปในหลุมตรงกลางนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะร่วงลงไป โอเค แล้วเราก็คุยกับมังกรนะครับ กดคลิกคุยคุย
위대 한 이 당신의 아무리 위대한 용 도
อ่านี่แหละ
작은 신음 으로 도 일어날 수 있 죠.
แล้วก็จิ้มนะครับ กรอกครับง่ายๆนะครับ เอ็กซ์ อาร์ วัน ยู โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมได้สามชิ้นนะครับ เรียบร้อยละ ก็เหลือสุดท้ายนะครับ เราก็ไปห้องสุดท้ายเนาะ เราอันนี้เราก็ต้องวิ่งกลับนะครับ วิ่งกลับ วิ่งกลับ โอเค spacebar คือการกระโดดนะครับ โอเค ออกมาเรียบร้อย ห้องสุดท้ายที่เราจะเข้าคือห้องสีม่วงนะครับ โอเค ห้องสีม่วงนี้ทำยังไง ก็ให้เราวิ่งไปตรงกลางนะครับ วิ่งไปตรงกลางแล้วก็ เนี่ย ไอ้ที่เป็นไฟเรืองแสงเนี่ย ให้เรา ให้เราเอาเมาส์คลิกทุก ทุกมุมนะครับ อ่า เอาคลิกทุกมุมเลย โอเค คลิกไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ ใครมา เดี๋ยวนะ ผมไปโดนปุ่มแชทใครไปแล้ว มันจะให้เรา control dance นะครับ อ่า นี่ปุ่ม อ่า เหรียญขึ้นมาแล้วนะ อ่า แค่นั้นแหละนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ แล้วก็เราก็มารอลุ้นนะครับ ว่าเราจะได้รับ AirDrop ไหมในวันพรุ่งนี้นะ ก็รีบๆไปทำนะครับ ก่อนที่กิจกรรมมันจะหมดเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะแจกตอนไหนนะครับ อ่า ห้องนี้เป็นห้องแบบเข้ามาแดนกันนะมาเต้นกันประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้รับ Airdrop NFT ฟรีนะครับ โอเค คลิปนี้จากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม